สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้แอดมีข่าวดีจะบอก มาลุ้นกัน เย้ วันนี้นิยายเสียง Eye Contact เพียงสบตาเล่ม 2 พร้อมให้โหลดแล้วครับ นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก Read Arrive อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fiction Lock อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากธันวาลัย และเป็นนิยายวายที่ติด Top Chart 30 เว็บ Read Arrive มาอย่างยาวนานถึง 1 ปี 7 เดือน ปัจจุบันติด bestseller ขายดีร้านนายอิน B2S และ MEB eBook ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง 14 ล้านวิว และวันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียง ที่เป็นเนื้อเรื่องต่อจากเล่มหนึ่งนั่นเองครับ ใครที่ยังค้างคาจากเล่มหนึ่งต้องรีบมาจับจองเล่มที่ 2 มาฟังกันให้จุใจกันแล้วล่ะครับ เพราะในเล่มนี้มีทั้งความสนุก น่ารัก ฟินแบบจิกหมอนกับฉาก NC สุดแซ่บและซึ้งจนหมดทิชชู่ไปเป็นโหลเลยล่ะครับ รับประกันความเข้มข้นแน่นอน พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ MEB กับราคาสุดน่ารัก และคุ้มค่ามากเวอร์ รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ เสียงพูดที่ฟังดูอ่อนโยนนุ่มทุ้ม ดังอยู่ใกล้ๆผม ทำเอาผมชะงัก ไม่ได้ยินคำตอบนั้น สัมผัสอุ่นๆจากริมฝีปากนุ่มของมัน ยังติดอยู่ที่แก้มของผม ผมทำอะไรไม่ถูกเลย ยกมือขึ้นมาขยี้ตาเพราะรู้สึกเจ็บ
เดี๋ยวนะ ทำไมตาแดงอะ เอามือออก มันเจ็บ เอามือออกให้พี่ดูก่อน
ซันขมวดคิ้วรวบมือของนุออกจากใบหน้าเมื่อเห็นดวงตาที่บวมแดงของนุข้างหนึ่งก็นึกโทษตัวเองในใจที่ไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรก
ก็บอกว่ามันเจ็บไง อยู่นิ่งๆ พี่ขอดูหน่อยนะ โอ๊ย ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ซันถามออกมาทันทีที่เห็นชัดๆน้ำเสียงที่ถามด้วยความเป็นห่วงจากร่างแกร่งทำให้นุหยุดนิ่งนอนเฉยๆให้ซันดูให้
พี่ถามว่าไปโดนอะไรมา
ซันถามเสียงดังด้วยความเผลอตัวเพราะเป็นห่วงนุมากเกินไปที่เห็นตาข้างซ้ายของนุนั้นแดงเถือกและเริ่มบวมขึ้นมาส่วนนุนั้นก็ถึงกับสะดุ้งที่ถูกซันตะคอกเสียงดัง
ไม่ต้องมาดุเลย ก็เพราะมึงนั่นแหละ เพราะพี่ เมื่อคืนแม่งมีแต่เอา คอนแทคเลนส์กู ก็ยังไม่ได้ถอดเลยอะตอนนี้ยังใส่อยู่ไหม ใส่ข้างเดียว อีกข้างหล่นอยู่นั่นน่ะ โอ๊ย เจ็บอะ
ร่างเล็กร้องไห้ออกมาที่โดนซันดุและชี้มือไปยังหน้ากระจกตรงที่ทำคอนแทคเลนส์อีกข้างหล่นไว้
รอพี่อยู่นี่แป๊บนะ เดี๋ยวพี่มา
ซันพูดบอกกับร่างเล็กก่อนที่จะหายออกไปจากห้องสักพักก็เดินกลับเข้ามาพร้อมกับเบนยา
ตายแล้ว นี่พี่ซันทำอะไรให้หนูร้องไห้อ่ะ บอกเบนมาเดี๋ยวนี้นะ
ทันทีที่เบนย่าเข้ามาเห็นนุนอนสะอึกสะอื้นขยี้ตาตัวเองอยู่บนเตียงนอนของซันเบนย่าก็วางกล่องคอนแทคเลนส์และพวกน้ำยาล้างกับพื้นก่อนหันไปถามพี่ชายของตัวเอง ซันไม่ตอบแต่รีบเดินเข้าไปที่เตียงนอนข้างๆหนูจับมือของหนูเอาไว้ไม่ให้ขยี้ตาของตัวเอง
พี่บอกว่าห้ามขยี้ตาไง
ตายแล้ว
หลบไปเลยนะพี่ซันเดี๋ยวเบนดูเอง
พอเบนย่าเดินเข้ามาใกล้หนูก็เห็นตาข้างซ้ายของหนูนั้นแดงบวมจนเห็นได้ชัด
นี่ หนูไม่ได้ถอดคอนแทคอีกข้างนึงออกหรอ ไม่อะ เราเพิ่งใส่เมื่อตอนอาบน้ำเสร็จ ข้างขวาล่ะ ไม่ได้ใส่อยู่นี่ มันหล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ซันยืนนิ่งๆมองหน้าคนรักแล้วฟังบทสนทนาของน้องสาวตัวเองที่เป็นคนถามชายหนุ่มไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยพลางนึกโทษตัวเองในใจที่ไม่ได้ใส่ใจคนรักเอาแต่ใจตัวเองเมื่อคืนก็ฟาดร่างเล็กไปหลายรอบจนตัวเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไปทั้งหมดกี่รอบสีหน้าที่ดูเจ็บของหนู ทำให้ซันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปปลอบแต่ก็ถูกเบนย่ากันออกเพราะกำลังจะถอดคอนแทคเลนส์ออกให้หนู ซันโกรธตัวเองที่ช่วยอะไรคนรักไม่ได้เลย จากนั้นก็เดินออกไปตรงที่ระเบียงที่เดิม มือขวาซองบุหรี่ที่วางอยู่ที่ม้านั่งขึ้นมา หยิบออกมาหนึ่งมวน แล้วคาบไว้ในปาก ทว่าก่อนจะจุดไฟแช็กก็นึกถึงคำพูดของหนูที่ลอยเข้ามาในหัว
มึงสูบบุหรี่ด้วยเหรอ ไม่อยากให้พี่สูบเหรอ เหม็นอะ เดี๋ยวพี่เลิกให้นะ ไม่เงย
ซันสบถพูดกับตัวเอง พร้อมกับขยำซองบุหรี่ทิ้งลงถังขยะมุมระเบียง รวมถึงบุหรี่ที่คาบไว้ในปากด้วย ก่อนจะเดินกลับเข้ามาในห้องนอน เพื่อมาดูอาการของคนรัก
เป็นไงบ้างอะ
ซันเอ่ยปากถามน้องสาว
จะเป็นยังไงล่ะ ก็ตาแดงนะสิ นี่พี่เป็นแฟนภาษาอะไรอะ รู้ไหมว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยเขาห้ามใส่ขวดน้ำดื่ม ต้องแช่ด้วยน้ำยาของมันเท่านั้น และที่สำคัญนะ ห้ามใส่นอนเด็ดขาด ดีนะที่ตาไม่อักเสบอ่ะ เนี่ยก็แค่แดงนิดหน่อย ตอนนี้เบนล้างตาแล้วก็ถอดคอนแทคเลนส์ออกให้หนูแล้ว อันนี้เบนเก็บไปทิ้งเลยนะ แล้วก็อย่าลืมพาหนูไปซื้อใหม่ด้วย อันนี้ใส่ไม่ได้แล้ว ห้ามใส่เด็ดขาด
เบนย่าพูดสั่งพี่ชายออกมาชุดใหญ่ สายตาหญิงสาวเหลือไปเห็นรอยที่คอนุนิดหน่อย และก็พอเข้าใจว่ารอยนั้นมันคือรอยอะไร ส่วนหนูได้แต่นอนนิ่งๆ เพราะตอนนี้มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น
เสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้ว แหม ที่แบบนี้ไล่เลยนะคะ ทีตะเกียวิ่งหน้าตาตื่นลงมาหา ชิ
หญิงสาวทำปากยืน มองค้อนใส่พี่ชายของตัวเอง ก่อนจะหันหน้าไปหาหนูแล้วยิ้มอย่างเขินๆ
หนูนี่น่ารักเนาะ เรา เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ยพี่ซัน
เบนย่าหน้าเหวอเมื่อกำลังจะไปนั่งข้างหนูบนเตียง จู่ๆซันก็เข้ามานั่งตัดหน้านั่งเบียดอยู่ข้างหนู
เมียพี่ พี่หวง ฟิน ฉันนี่ไม่มีที่ยืนแล้วอ่ะ เราไปได้ยัง ไล่ชูนะ เขินจัง เบนไปก็ได้ แต่เตือนไว้ตรงนี้เลยนะ ถ้าวันไหนพี่ทำให้หนูเสียใจอีกอ่ะ ได้เห็นดีกันแน่
หญิงสาวทำหน้าตาเขิน ยืนบิดไปมา รีบเก็บอุปกรณ์ที่ตนเตรียมมาใส่กล่องแล้วเดินออกไป ก่อนจะกรีดเสียงดังออกมาจากห้องของซันอีกที พอน้องสาวออกมาจากห้อง ซันก็รีบเดินมาล็อกประตู ก่อนจะมานั่งที่ข้างหนูตามเดิม
ดีขึ้นไหม ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ไม่ค่อยเจ็บแล้วอ่ะ เราลุกไหวไหม ไปทานข้าวกัน ทานข้าวเสร็จอ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปบางแสนนะ บางแสน ไปทะเลเหรอซัน
หนูตาแป๋วพูดเสียงตื่นเต้นเมื่อรู้ว่าซันจะพาไปทะเล
ครับ หรืออยากไปที่อื่นนะ ไม่ จะไปทะเล มึงพูดแล้วนะ พากูไปทะเลจริงๆนะซัน
ร่างเล็กลุกพรวดลืมความเจ็บเขย่าตัวของซันและยิ้มออกมาด้วยความดีใจที่รู้ว่าซันจะพาไปเที่ยวบางแสน
<laughs> ดีใจขนาดนั้นเชียว ใช่ อยากไปมานานแล้วอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปสักที <laughs> ขยับหน้ามาให้พี่ดูหน่อย ก็บอกว่าไม่เจ็บแล้วไง เนี่ยดูดิ ตาไม่ค่อยเจ็บแล้ว
ด้วยความซื่อหนูก็รีบขยับตัวมาหาซันโน้มใบหน้ามาใกล้ๆซันก่อนจะลืมตาคู่คมข้างที่เจ็บให้ซันดูซันก็ยกยิ้มแล้วพรมจูบเบาๆที่ตาของหนูหนูรีบหลับตาลงทันทีจะถอยกลับแต่ก็โดนซันโอบเอวเอาไว้ ให้เข้ามาแนบชิดมากไปกว่าเดิม หนูสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อจู่ๆซันก็โน้มใบหน้าลงมาประกบปากของตนอย่างรวดเร็วบทจูบครั้งนี้ซันบรรจงจูบอย่างแผ่วเบา
เหม็นบุหรี่อ่ะ ขอโทษ จะไม่สูบอีกแล้วพี่สัญญา ขอโทษที่พี่ดูแลคนที่พี่รักไม่ดี ขอโทษที่ทำให้เจ็บ พี่มันแย่ แต่พี่จะพยายามปรับตัว ขออย่างเดียว อยู่ข้างๆพี่ อยู่กับพี่อย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ
ร่างเล็กดวงตาสั่นไหวยกมือขึ้นมาปิดปากของซันไม่ให้พูดต่อ
มัน ไม่ทิ้งหรอก
ตัวแข็งทื่อนางชะงักนิ่งอยู่บนเตียงนอนยกมือขึ้นมาแตะที่แก้มของตน เมื่อหนูกดจมูกฝังลงที่แก้มของซันพร้อมกับหอมไปหนึ่งฟอดแล้วรีบวิ่งออกจากเตียงไปหน้าประตูห้องอย่างรวดเร็ว
ไปกินข้าวต่อดีกว่า ไปแล้วเว้ย
ร่างเล็กพูดเสียงเจือแจวยิ้มไม่หุบวิ่งออกจากห้องไปเพราะเมื่อสักครู่นี้เขินการกระทำของตนเองไม่รู้อะไรดลใจให้ไปหอมแก้มของซัน แต่ลึกๆตัวเองนั้นก็อยากจะลองเป็นฝ่ายหอมซันดูบ้างเพราะทุกๆอย่างทุกๆการกระทำที่ซันแสดงออกมาให้หนูได้เห็นได้รับรู้ได้สัมผัส มันทำให้หนูรู้ว่าซันรักตัวเองมากแค่ไหน และตัวของหนูเองก็ปฏิเสธตัวเองไม่ได้เลยว่าตอนนี้ตัวของเขาเองนั้นก็แทบจะรู้สึกไม่ต่างอะไรไปจากซันแม้แต่น้อย
อร่อยอ่ะ นี่ก็อร่อยอ่ะ นี่อร่อยอีกอ่ะ
หนูวิ่งมาถึงโต๊ะทานข้าวก็เห็นเบนย่านั่งกินข้าวอยู่ที่เดิมเคี้ยวข้าวใส่ปากจนแก้มตุย
เอา หนู
ด้วยความที่กินไปด้วยพูดไปด้วยทำให้หญิงสาวสำลักข้าวที่กำลังกินอยู่ หนูจึงรีบยื่นแก้วน้ำไปให้เธอ
ค่อยๆนะ เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
หนูตกใจรีบลูบหลังให้เบญญา
เกือบตาย อร่อยไปหน่อยอ่ะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร หนูทำกับข้าวอร่อยอ่ะ ดูดิ เราซัดไปจานที่3แล้วอ่ะ มาทำให้ทานบ่อยๆนะ น่ารักอ่ะ อิจฉาพี่ซันเนาะ
มานั่งข้างเราเลย หนูยังไม่ทันจะนั่ง เบญญาก็ลุกขึ้นไปดึงแขนหนูให้มานั่งข้างๆตน พร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับหนู เบญญาถ่ายไปหลายภาพจนพอใจ ก่อนจะปล่อยให้หนูนั่งเป็นอิสระ
เป็นย่า แล้วคุณน้าไปไหนเหรอครับ แม่เราเหรอ อ๋อ ไปทำงานแล้วอ่ะ กลับมาอีกทีก็คงดึกๆเลยอ่ะ รูปนี้ก็น่ารักอ่ะ รูปนี้ยังน่ารัก ดูดิ เราขอตั้งเป็นภาพหน้าจอนะ
เบญญากินไปด้วย พูดไปด้วย อีกมือก็เล่นมือถือ ก่อนจะกรีดยิ้มฟินไปกับหน้าจอมือถือของตัวเองแล้วยื่นมาให้นุดู
ได้
นุยิ้มให้เบญญา รู้สึกเขินๆที่เห็นอาการดีอกดีใจของเบญญา ที่ได้ถ่ายรูปคู่กับตน แล้วเอาไปตั้งเป็นภาพพื้นหลัง
งั้นเดี๋ยวเราไปอุ่นบัวลอยให้ ให้พี่ซันก่อนนะ
โอเค ของชอบพี่ซันเลยล่ะจะบอกให้ บอกกับเบญญาเสร็จ หนูก็เดินเข้าไปในห้องครัว เปิดเตาแก๊สอุ่นบัวลอยให้ซัน พร้อมกับยิ้มไปด้วย เพราะนึกไม่ถึงเลยว่าหน้าหล่อๆเข้มๆแบบซันจะชอบทานบัวลอย หนูขมวดคิ้วมองไปดูอีกหม้อก่อนจะเปิดดูข้างใน ก็เป็นไข่หวานที่เคี่ยวจากน้ำของบัวลอยกะทิสดหอมฉุยและยังอุ่นๆอยู่
คุณน้าต้องเป็นคนทำไว้แน่เลยอ่ะ อร่อย
หนูตักไข่หวานพร้อมตักบัวลอยใส่ถ้วยเล็กๆ พร้อมกับตักใส่ช้อนเข้าปากเพื่อลองชิมดู ยังเคี้ยวไม่ทันจะได้กลืน ก็ต้องอ้าปากค้าง เมื่อจู่ๆก็มีแรงรัดกอดจากทางด้านหลัง พร้อมกับพลิกตัวหนูให้หันหน้ามาหา
ซัน ไหนพี่ขอชิมบ้างดิ อร่อยจริงหรือเปล่า
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ พี่นักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงสบตาที่มีทั้งเล่ม 1 และเล่ม 2 ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B2S ทุกสาขาทั่วประเทศ และศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆ อีกมากมายด้วยนะครับ
หนังสือเสียง Eye Contact เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุมาแล้ว นิยายที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก Read a Ride อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fiction Rock อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากธันวาลัย และเป็นนิยายวายที่ติด top chart 30 เว็บ Read a Ride มาอย่างยาวนานถึง 1 ปี 7 เดือน ปัจจุบันติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B2S และ MEB eBook ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง 12 ล้านวิว แล้ววันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงจากทุก EP ที่พี่ๆท่านผู้ฟังได้ฟังผ่าน YouTube มีหลาย EP ที่มี NC แต่เราต้องตัดเนื้อหาส่วนนั้นออกไป เมื่อวันนี้พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดเวอร์ชั่นเต็ม แบบไม่มีการตัดฉาก NC ออก ฟังกันฟินๆ ยาวๆได้ที่เว็บไซต์ MEB กับราคาที่แสนจะย่อมเยาและคุ้มค่าแบบสุดๆ รอช้าไม่ได้แล้ว ไปโหลดกันได้เลยณบัด now
ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ